ครับตอนนี้เราก็ประกอบชั้นบนเสร็จแล้วนะนะครับสำหรับเอ่อ option ที่เป็นเป็นสองช่องนะครับ แล้วก็มีกั้นตรงกลางตรงนี้นะนะครับ แล้วก็มีขาเอาไว้วางพวกอาหารอะไรอย่างงี้นะครับมา test บ้านใหม่นะ การออกไหม ออกไหมลูกไม่ออกนะดูดิถ้าเขาออกนะเขาจะก้าวขามาเลยออกไหม มาไม่ออกนะครับ ไม่เอาไม่ถ้าไม่ออกจะขบมือแบบนี้นะ ไม่กัดนะ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวเป็นกรงนกนะ ซึ่งจะเป็นกรงนกที่แบบเป็นกรงอันนึง แต่ว่ามีช่องที่เอาไว้สำหรับเลี้ยงนกเนี่ยนะครับ หลาย ๆ ช่องนะนะครับ หรือว่าจะเอาไว้เพาะนกก็ได้นะ เป็นกรงอันใหญ่เลยนะ นะครับ แล้วก็สามารถแบ่งครึ่งกรงได้ด้วย เดี๋ยวจะมารีวิวให้ชมว่ากรงอันนี้จะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งเจ้ากรงอันนี้ที่สั่งมานะครับครับ รูปร่างหน้าตาก็จะเหมือนในโทรศัพท์อันนี้นะ ก็คือมันจะเป็นกรงอันยาวแนวตั้งแบบนี้ แล้วก็จะมีหก ช่องนะครับ นี่นะ นะครับ จะมีทั้งหมดใส่ได้หกคู่นะ ใส่นกได้หกคู่นะครับ ซึ่งตอนนี้นกที่บ้านมันก็กระจัดกระจายอยู่นะ ก็เลยอยากที่จะเอามารวมกันนะครับไปอยู่ในกรงเดียวเพื่อสะดวกในการทำความสะอาดแล้วก็ให้อาหารนะครับผม นี่เดี๋ยววันนี้จะมาแกะออกมาแล้วก็นำมาประกอบแล้วเดี๋ยวมาดูกันจริงๆว่าตัวจริงจะเป็นยังไงนะครับผมนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันนะครับ ว่าเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวมาประกอบกันครับ ครับตอนนี้เราก็แกะมาแล้วนะทั้งสองกล่องนะนี่ครับก็จะเป็นตัวนี้แล้วก็มีถาดนะครับ นี่อุปกรณ์กรงนะแล้วก็จะมีคู่มือมาให้รูปร่างหน้าตากรงจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือจะเป็นหกช่องหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับตรงกลางจะสามารถดึงเปิดมาเป็นช่องใหญ่ได้ ถ้าเปิดออกหมดก็จะกลายเป็นกรงสามอันใหญ่ๆนะครับผมนะครับแล้วก็ระบบล็อกนะโอเคเดี๋ยวผมให้ดูคร่าวๆก่อนแล้วเดี๋ยวประกอบเสร็จจะมาอธิบายรายละเอียดของกรงอีกทีนะครับ นี่ครับตอนนี้นะครับก็ประกอบเสร็จขึ้นมาเป็นขากับชั้นขึ้นมาหนึ่งอันนะนะครับสำหรับเอ่อ option ที่เป็นเป็นสองช่องนะครับ แล้วก็มีกั้นตรงกลางตรงนี้นะนะครับ แล้วก็มีขาเอาไว้วางพวกอาหารอะไรอย่างนี้นะครับ แต่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะต้องประกอบอย่างเงี้ยนะครับ อีกสองชั้นขึ้นมานะ มันก็จะสูงนิดนึงนะครับผมนะครับ เพราะว่าที่สั่งมาเป็น option ที่เป็นหกกรงนะนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะครับ ครับตอนนี้เราก็ประกอบชั้นบนเสร็จแล้วนะนะครับก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเรายกอันนี้ขึ้นไปซ้อนบนกรงอันนี้นะครับผมนะครับก็จะเป็นแนวยาวเลยนะครับ นี่นะครับตอนนี้ผมก็ประกอบเสร็จแล้วนะโหอย่างสูงนะครับอันนี้คือเป็นสามชั้นนะหนึ่ง สอง สามแล้วก็มีแบ่งครึ่งก็คือเป็นหกช่องครับก็คือสูงสองเมตรสิบนะครับกว้างเนี่ยประมาณเก้าสิบนะแล้วก็ลึกเนี่ยประมาณสี่สิบห้านะครับผมนะครับก็ตัวกรงนะเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังคร่าวๆนะครับชั้นล่างจะเป็นที่วางของนะไว้วางอาหารนกวางอะไรก็ได้นะครับผมนะครับถัดขึ้นมาก็จะเป็นชุดที่เป็นชั้นคู่นะครับสามารถดึงตรงนี้นะ ดึงตรงนี้ออกมาได้นะครับเพื่อจะให้มันเป็นช่องใหญ่ นะครับนี่นะแบบนี้แล้วก็ด้านข้างทั้งสองนะทั้งสองด้านข้างเนี่ยจะมีตัวสไลด์ตรงนี้นะครับนี่อย่างนี้ สามารถสไลด์มาเปิดเพื่อที่จะใส่เป็นรังเพาะได้นะครับ นี่นะครับสามารถใส่รังเพาะตรงนี้ได้นะครับมีถ้วยอาหารสองอันนะครับใส่น้ำกับใส่อาหารได้นะครับแล้วก็แขวนเป็นพวกกระปุกน้ำได้ตรงนี้นะส่วนระบบล็อกระบบล็อกจะใช้วิธีการสลักก็คือเลื่อนขึ้นแบบนี้นะครับ เลื่อนขึ้นเสร็จปุ๊บนะครับเลื่อนลงปุ๊บแล้วก็ไอตัวเนี้ยลูกบิดตรงเนี้ยมันจะสามารถหมุนแล้วก็ล็อกได้นะครับล็อกไม่ให้มันขยับออกมาได้นะครับนี่นะเห็นไหม หมุนล็อกได้นะครับ นะครับอย่างนี้นะครับจะคลายก็เปิดอย่างนี้นะครับแล้วก็ล็อก นะครับล็อกได้อย่างนี้แล้วก็ตัวเหล็กนี่นะครับตัวเหล็กตรงนี้สามารถดึงออกมาได้เหมือนกันนะครับเนี่ย สามารถดึงออกมาได้เหมือนกันนะนะครับดึงออกมาล้างได้นะครับแล้วก็จะมีถาดตรงนี้อีกนะครับถาดตรงนี้ก็สามารถดึงออกมาเพื่อที่จะเศษอาหารนะที่เขากินแล้วหกเนี่ยเอาไปล้างถาดได้นะครับเนี่ยคือเวลาที่เราทำความสะอาดมันจะง่ายเพราะมันอยู่ที่เดียวกันหมดแบบนี้นะครับผมนะครับแต่ข้างบนผมมองว่ามันสูงไปนิดนึงนะนะครับนี่นะก็จะเป็นชุดกรงนะครับที่เอาไว้รวมนกหลายๆคู่ไว้ใน กรงอันใหญ่อันเดียวนะหรือว่าเป็นรังเพาะก็ได้นะครับนี่นี่นะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับนกซันนะพอดีอันนี้เอานกมาลองใส่นะครับนี่เห็นไหม ออกไหมไม่ออกด้วยเห็นไหม น้องไม่กัดนะแต่น้องแบบถ้าน้องไม่ออกนะน้องจะไม่ก้าวมาขึ้นนะไปไหม
จะขบมือเราอยากอยู่
ไป ไป เออไปไป ไปอ่ะอ่ะไม่เอาไม่เอาอยากอยู่อยากอยู่เปิดไว้อย่างนี้ นี่ครับกรงใหม่ นี่จะเป็น sun conure ก็จะพอดีเห็นไหมนะครับ
เหลือๆเลยเนาะ
เนาะอันนี้เป็นนกที่หลงมาจากโควิดนะแล้วลูกอยากเลี้ยงนะจนทุกวันนี้ก็ยังอยู่นะ นะครับกลายเป็นว่ามารักนกไปเลยนะ นี่นะครับสำหรับกรงอันใหญ่อันนี้นะก็ถือว่าใช้งานได้ดีทีเดียวนะครับ ขนาดน้องเพิ่งเข้ามาบ้านใหม่ครั้งแรกนะอันนี้เป็นบ้านแฝดนะชอบเลยอะ ครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังหาข้อมูลกับกรงเพาะแบบนี้อยู่นะครับหรือว่ากรงที่แบบมีหลายๆช่องนะครับที่เป็นกรงใหญ่แบบนี้เนาะนะครับก็ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะแล้วเดี๋ยวงั้นเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับไปแล้วไปแล้วไปไหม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 ไม่ไป ไม่ไปนะครับโอเคครับ